ห้าร้อยหมื่นสิบห้าร้อยหมื่นสามพันหมื่นสามห้าร้อยหมื่นสี่พัน
โอ้ลาดฝาดเลยหมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
นี่ก็หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
นี่หมื่นสาม
หมื่นสาม
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อย
หมื่นสอง
ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่
ครับ
โอ้เขาสีให้เรียบร้อยแล้วรอบนี้
เอาเอาเอา นี่เรียบร้อย
นี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องมักสีได้ก็เลือกเอาบาดนี้ นี่ของป๋าเจ๊กเจริญเฮา เผือกสาม ดำสามนะครับ ผูตัวหนึ่งคือตัว
ตัวผู้ตัวเดียวครับ
ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้ตัวหมื่นสิบห้าร้อย
ตัวนี้ครับ ตัวผูตัวนี้ อืมนี่ครับ สูงสูสีกันร้อยยี่สิบคือเก่า นี่ของป๋าเจ๊ก นี่ครับเบิ่งเอาอืมนี่แหละประมาณนี้ละ อ่ะมาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ วันที่หนึ่งครับ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ ห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ควายเลี้ยงควายน้อยควายใหญ่นะครับควายเลือกควายพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบาๆจักหน่อยนะครับผม วันที่หนึ่งแล้วต้นเดือนเป็นยังไงนะครับราคาควายเฮา ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ
จับได้
จับได้บายได้เอื้อยกับน้อง ควายแคะเพิ่นว่าครับ โอ้เอาตัวน้อยนี่ก่อนหลายนะครับ
สองหมื่นครับ
สองหมื่น ตัวผู้ตัวแม่เลยนี่
ถูกครับ
ตัวผู้ ไผหาพอพันธุ์ควายแคะ เขายังกลมๆอยู่นะครับสูงกับประมาณ เมตรหนึ่งก็อีกห้าเส้น พอพันธุ์ควายแคะ เบื้องขาแข็งใหญ่ดีนี่ครับ เมตรหนึ่งก็อีกห้าเส้น ห่วย คือเตี้ยครับเส นี่ครับเมตรหนึ่งอีกห้าเส้น นี่ครับ พอพันหน่อยตัวนี้ สองหมื่น เมตรหนึ่งอีกห้าเส้น เตี้ยดีตัวแม่มันนี่นี่
ตัวนี้ม่านแล้วครับท้องแล้ว
ท้องจักเดือนครับ
ท้องหลายเดือนน่ะตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ประกันท้องจักบาทครับบัดนี้
นี่หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดพัน ตัวนี้ครับหมื่นแปดพัน
คนมันสวม
ควายแค่ตัวนี้ท้องหมื่นแปดพัน ตัวขวามือนี่สองหมื่นพอพันควายแค่นี่ครับตัวนี้อ้วนดี ตัวนี้แม่พันธุ์ โอ้เขาท่าครับตัวนี้ซ้ายควายแค่ <coughs> นี่ครับเบื้องลำตัว ตัวนี้สูงประมาณเมตรสิบ สิบสามเซน เมตรสิบสามเซนนะครับความสูงตัวนี้ ควายแค่ นิ่งดี ตาแต้มแก้มจ้ำดี แอบใดใบใดคือเก่านิสัยดี
ใจดีเครื่องดี
แข้งขาดี
กินยาดี
นะครับ โอ้กินยาเก่งนะครับหน้าตาเบิ่งเขียวเต็มเลย อย่างมาฝรั่งบ่อยๆคือเก่า เมตรสิบสามเส้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวพอพันนั่นสองหมื่นพอดี อยาก อยากอยากเอ้าใครสนใจนะครับผมยังน่าสนใจอยู่ เอาไปไว้ร้านกาแฟก็ได้นี่ใช้ดีๆตัวเชื่องๆเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสาม นี่ครับอ้าวสายควายแคะครับเปิดมาที่เด็ดเลย
นี่กินดิ
อืม
ไล่หาเลย
จัดแถวละบาทนี่ เล่นหลายโตตัวมันนี่
เอาสีขาวสามเมียสาม
โอ้สีขาวสาม เอาเริ่มจากซ้ายเลยปะ
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่
ตัวนี้หมื่นหกพันห้า
หมื่นหก
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียละบาทนี่
มีมีตัวผู้ตัวเดียวครับ
อ๋อตัวผู้ตัวเดียวขวามือสุดนี่ เออนี่ครับนอกนั้นตัวแม่ล้วน
ตัวนี้หมื่นสาม โอ้หมื่นสามห้าหมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน
หมื่นสามห้า ตัวนี้หมื่นสี่
โอ้เขาท่า
ตัวนี้หมื่นหกพันห้าตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
เลือกเอาบาทนี่ แม่ล้วนๆเลยผู้ตัวหนึ่งคนว่า
หมื่นสิบห้าร้อย
แข้งขาเกือบเรียบดี
หมื่นสามพัน
หน้าตา
หมื่นสามห้าร้อย
ดู ดูกีตาผู้
หมื่นสี่ หมื่นหกห้า
ทวนให้เบิ่งอีก
หมื่นสิบห้าร้อย
ทวนลาดฟาดเลยบาทนี่ สองสี่หกหกตัวลวด
ครับขาวสามดำสาม
ขาวสามดำสามเผือกสามมาละ นี่ครับเน้นๆเลยมือนี้ รุ่นหมื่นน้อยๆเลยพี่น้องนี่ครับรุ่นนี้ส่วนสูงประมาณตัวละเมตร สิบห้าถึงเมตรยี่สิบ ตามเนื้อผ้า ราคาย่อมเย่าคือเอาเบอร์โทรไว้ไหมปะ เอาเบอร์โทรไว้ไหม ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง ทีมงานป้าเจกนี่แหละนี่โอเค เบาๆหัวนี่นี่ครับหลากหลายให้เลือก
ฟังเอาเอาเอาแถวกันมันอยู่สีขาวล้วน
โอ้ เอานี่ละ
เอาไปยืน
ใครสนใจก็โทรมายามเมือง ตามนั้น
เจ็ดสาม
นี่ครับเบิ่งเอา หันดากมาแล้ว แม่เผือกรูปรอเผือก ไปพุ่นอีละ หมื่นกว่าบาท ย่างไป ไงง่องเลยบาทนี้
ร้อยสี่พัน
ไงง่องไงง่อง ของปลาเจ๊กเขาหลาย เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้อง บรรยากาศด้าน พ่อพันหน่อย แม่นเบิดบ่พ่อนี่
งานเมื่อ
ต้นนั้นจักบาทพ่อ
ตัวหนึ่ง หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ดิ
แม่นตัวละแปดพันห้า
ตัวนี้ตัวละแปดพันห้าร้อยห้องไว้ ตัวละหมื่นแปดพันห้าร้อยห้องไว้ หมื่นสามขายได้อยู่บ่ หมื่นสองอ๋อหมื่นสามขายไปได้ขายหมื่นสอง ห้องไว้ห้องไว้ หมื่นเก้าหมื่นแปดนี่ครับตัวดีอยู่ครับนี่ครับ เอาไปเลี้ยงไว้หมื่นแปดพันได้หมื่นหมื่นแปดร้อยเพิ่นว่า ตัวนี้สิบเก้าสิบแปดตัวบักใหญ่หนึ่งสูงก็ร้อยยี่สิบนี่แหละ นี่ครับ ต่อรองเอาราคาพอแล้วห้องไว้ ทางเบอร์โทรผมมีคือเก่า เสียดายว่าบ่ได้ใส่เบอร์โทรศัพท์ตัวหัวเนาะ อ๋อน้ำหมออ้วนบ่ นี่ครับ หมื่นกว่าบาท ควายถึกเบิดสามเหรอ ถึกถึกถึกตัวนี้ใครอยู่เนาะ แข้งขาเบิ่งเอา หน้ารอดีตาแต้มแก้มจ้ำดี ตัวแม่งามๆเหมือนของไผ
เพิ่นน่ะ
ของพ่อบ่ โอ้คืองามแท้พ่อหลายปานใดล่ะพ่อ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพัน โอ้ เปลี่ยนเขาไหมเอาเขาตัวนี้ไม่ใช่ <laughs>
เจ้าถอดเอาบ่
เอาเขาถอดออก
เจ้าบ่แต่งมาเลยเว้ย
สองหมื่นสามพัน ตัวงามกว่าหมู่ครับตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแม่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์แม่พันธุ์ นี่ครับตัวนี้แม่สาว อ้ายแล้วว่าอันเขามัน กอมจักหน่อยอยากให้เขามันงามๆแล้วว่า นี่ครับพ่วงหาง ต้นโตดีนี่ครับมาเสียหน้าตาจักหน่อยเสียเขาจักหน่อย เขาอันนี้จักหน่อยครับพี่น้องตัวนี้ งามเบิดเนาะพ่อเนาะ สูงประมาณร้อย เกือบสามสิบสามสิบอยู่ดอก เปลี่ยนเขาไหมเพิ่นว่า ไอ้เราว่าอยากได้เขาไหม <laughs> ต้นโตดีเพิ่นหน้าตาดีเอาเขาตัวใหม่ไปใส่ สองพอดีบ่ อ๋อสองพอดี เอาไหมพ่อเอาไหม ตัวลูกมันนี่เด้โอ้ตัวน้อยนี่เด้
ว่ามันเป็นลูกมัน
พันหกน้องมัน
น้องมัน
เออน้องน้อง
สิบหกร้อย
เออ หมื่นสิบหกร้อย
หมื่นสิบหกร้อย
หมื่นสิบหกร้อยน้องมันมา
น้องมันน้องมัน ตัวแม่ตัวแม่ตัวนี้ดิเอื้อยมันนี่ดิ งามดี เขามันอันนี้จังหน่อยพอแล้วปะ เปลี่ยนเขาจังหน่อยสองเต็มไอแล้วสิเอาบ่ กันสองเต็มไอแล้วสิเอา เบอร์โทรผัดบ่มีเด้อพี่น้องขออภัยนำ เบอร์โทรผัดบ่มี ตัวนี้มันแค่แน่ก็โม่ถือว่า จะเสียเขาจังหน่อย พ่วงหางต้นโต เอาไหมพ่อเอาไหม พ่อเอาละตัวนั้น <laughs> บรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศมัน บรรยากาศเนาะ เอา ประมาณนี้แหละพี่น้องราคาเพิ่นห้องไว้ ลูกแม่ตัวนี้
สองหมื่นสามพัน ใครจะเขาโพด
แม่กับลูกลูกแม่
ลูกแม่
ห้องไว้จักบาทละพ่อ
สองหมื่นสามพัน
อืมห้องไว้ สองสามห้องไว้ แต่ลูกมันงามดีอยู่ครับ
งามได้ดิ
ลูกแม่อย่างดีอีละ <laughs> เห็นมันดังจุดๆเลย สองหมื่นสามมันห้องไว้ เนี่ยพอแล้วห้องไว้ สองหมื่นสามพัน สูงกับประมาณร้อย ความสูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับ สองหมื่นสามพัน ผู้เฒ่าส่วนมากก็บ่ได้ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยพี่น้องนี่ครับตัวนี้สองหมื่นสาม กับเบิ่งราคานั่นแหละครับพี่น้อง เป็นห้องไว้สองหมื่นสามแม่กับลูก เบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับก็ตามสภาพตัวแม่เพิ่นนำ ลูกก็นำนะครับแต่ว่าลูกแม่พ่อมตัวนี้ ก็ถือว่า พอต่อรองกันอยู่ดอก สองเต็มหรือสองเท่าไรเพิ่นขายนะครับแต่ว่าเบอร์โทรบ่มี ขออภัยด้วยนะครับผมผู้เฒ่าบ่ได้ใส่โทรศัพท์ นะเบิ่งต่อครับ หนึ่งสองสาม อืมเบิ่งคักๆบายเบิ่ง <laughs> บายเบิ่งบายเบิ่ง ห่วยตัวแม่ตัวนี้ พอพันเดือดก่อน แจ้บาทละพ่อ
สองหมื่นหกพัน
อืมห้องไว้สองหก โอ้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ครับรูปรอ ผู้จูงรูปรอ <laughs> อันนี้แม่สาว
งามสาวงาม
สาวงามสาวงามสองหมื่นหกพันห้าร้อยนี่ครับตัวนี้ นี่ครับโครงสร้างโดยรวม สูงประมาณร้อยยี่สิบเก้านี่ละ
สูงร้อยสามสิบกว่า
แม่นบ่พ่อ สองหมื่น สามพัน นี่ครับตัวนี้
สีเดียวกันหมด
ปลาเจกว่าไทยเนี่ย ทายไปรอบหนึ่งเนี่ยครับสองสี่หกของปลาเจก
เขาสี
เข่าซีเบิ่งหันรอบนี้เข่าซีอันนี้สองสามเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งของพ่อเราก่อนให้มันเรียกก่อน สองหมื่นสามตัวนี้นี่ครับสองหมื่นสามพันบาท ครับต้นโตโครงสร้างโดยรวม สูงประมาณร้อยสามสิบ สองหมื่นสามต่อรองได้อีก
สองหมื่นหกพัน
เอ้ยสองหมื่นหกพันห้าร้อยลดราคาไปแห้งเบอร์โทรมีบ่ล่ะพ่อ
บ่บ่
บ่มีเบอร์โทรอยู่เดียว นี่ละ เบิ่งเอาพี่น้องบ่เราไปใส่โทรศัพท์ดอกนี่ครับ งามดีอยู่งามดีอยู่
งามแล้วมาซื้อไปเลี้ยง
นี่ครับสองหมื่นสาม นี่ของป๋าเจก ร่วมสีให้แล้ว <coughs> ปูน
ไม่ไม่กันเลย
ร่วมสีให้แล้วว่าสั่น